สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันนะครับกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด นะครับเนาะสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับส่วนแนวทางวันนะครับพี่ๆวันพุธที่ สิบห้า นะครับเนาะของเรานั้นมาแค่ เลขเด่นนะครับพี่ๆมาแค่เลขเด่นนะครับก็ต้องขออภัย พี่ๆด้วยนะครับพี่ๆส่วนใน เลขเขาเรียกว่าเลขบนก็พลาดแต้มเดียวเองนะครับ เสียดายนะครับพี่ๆเน้นห้าหนึ่งเนาะ ก็นะครับให้สี่กับหนึ่งผลที่ออกเลขชุดหกตัวห้า สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สองนะครับห้า สองเลขล่างชุดหกตัวเก้า หนึ่งเลขล่างชุดสี่ตัวนะครับสามตัวหนึ่ง ห้า สองนะครับเนี่ยหนึ่ง ห้าผมก็ให้เนาะแต่เขามาอยู่ตรงกลางนะครับพี่ๆอืมนะครับผมน่าเสียดายจริงๆนะครับสี่ไม่มาท่านใดเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เก้าหนึ่งนะครับ ส่วนแนวทางวันศุกร์นะครับเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยติดตามนะครับพี่ๆแอดก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับที่คิดได้แล้วก็นำตัวเลข มาฝากพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับ ตารางนะครับผมจะมีที่เลขสี่เลขศูนย์ เลขแปด เลขสามเลขหนึ่ง เลขเจ็ด มาดูในตัวประกบคู่นะครับพี่ๆสี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ สามตัวให้ไปที่ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่พี่ อืมพี่เดี๋ยวผมเขียนผิดอันนี้ผมน่าจะเป็น สี่ หนึ่ง เนาะ นะครับพี่พี่ เพราะว่าผมชอบ สี่ หนึ่ง นะครับ แต่ไม่เป็นไรเนาะถือว่า สี่ หนึ่ง เนี่ยผมให้เม็ดเดียวดีกว่านะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะครับ นี่ครับผม เนาะขอให้มานะครับ ตัวเจาะนะครับพี่ๆก็จะมีที่ สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ศูนย์ สี่เนาะตารางจะเป็นที่เลข สี่ แล้วก็เลขศูนย์นะครับ สี่กับศูนย์นะครับสลับหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ๆก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะสายวิ่งสายรูดนะครับศูนย์กับสี่ผมให้ไปที่เลขสี่ นะครับ นะครับผมก่อนออกไปนะครับพี่ๆฝากกดไลค์เนาะกดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับพี่ๆหนึ่งกดไลค์คือหนึ่งกำลังใจดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ